สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อว่าหมูกัดประชาธิปัตย์ นี่แหละนะประชาธิปัตย์งานผักชีตีปี๊บรีบออกหน้างานมีปัญหาหน้าไม่เห็นไม่เห็นทั้งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีพาณิชย์ทั้งนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตรในขณะที่ชาวบ้านชาวเมืองด่ากันอึงมี่เรื่องหมูขึ้นราคาเป็นมหากาพย์ต่อเนื่องไปถึงไก่ทั้งเนื้อทั้งไข่ลามไปถึงผักหญ้าค่ารถค่าเรือเรียกว่าสารพัดสินค้าเป็นมหากรรมขึ้นราคาตามเงินเฟ้อรับเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยถอนสภาพคล่องออกจากระบบนับจากเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปแล้วใครล่ะที่จ้องรับอิดรับเกี้ยชาวบ้านที่ปลิวว่อนก็นายกประยุทธ์หนึ่งเดียวคนนี้ในนั่นแหละวัฏจักรสินค้าเกษตรนั่นมีสองอย่างคือขึ้นกับลงเมื่อมีมากกว่าคนต้องการ ราคาก็ลงคนกินชอบแต่คนเลี้ยงจะโวยวายขาดทุนให้รัฐรัฐบาลแก้ เมื่อมีน้อยกว่าคนต้องการราคาก็ขึ้นคนกินโวยรัฐบาลว่าของแพงให้แก้ปัญหาส่วนคนเลี้ยงชอบได้กำไรหลักใหญ่มันก็แค่นี้ส่วนจะแก้ให้ถูกใจทั้งคนกินคนเลี้ยงมันอยู่ที่บริบทของปัญหาขึ้นอยู่กับกึ๋นผู้บริหารกระทรวงจะไปจัดการประเด็นสำคัญคือมีปัญหาปุ๊บเจ้ากระทรวงต้องยืดอกออกมาเผชิญหน้าข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่ผู้เดียวให้ชาวบ้านระบายอารมณ์ใส่ก่อนและต้องบอกสมมติฐานปัญหาให้ได้ให้ชัดอย่างหมูแพงปัญหามันมาจากไหนเมื่อรู้ต้นตอปัญหาก็จะแก้แบบไหน เป็นจำเลยอารมณ์ให้ชาวบ้านระบายจนคลายเครียดแล้วใจเขาก็จะเปิดทีนี้มีวิธีแก้เฉพาะหน้าในระยะสั้นระยะยาวจะทำอย่างไรก็บอกชาวบ้านเขาไปซี อย่างนี้ก็พอทนพออาศัยแพงไปด่าไปทนซื้อทนกินกันไปเดี๋ยวก็มีปัญหาต้องด่าต้องแก้หมุนมาให้ด่าให้แก้กันอีก แต่ทีนี้เจ้ากระทรวงที่ปกติแถลงจ้อข่าวเป็นงานผลงานประจำพอมีปัญหาในงานจริงๆกลับหาไม่เห็นพาณิชย์ก็มีแค่อธิบดีกรมการค้าภายในออกมารับหน้าตามสูตรเกษตรก็อธิบดีกรมปศุสัตว์ออกมาแถลงตามกรอบหน้าที่ อย่างนี้จะไม่ให้สื่อและฝ่ายแค้นร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลรัฐบาลเป็นรายวันได้ยังไงมันก็ต้องไปลงที่นายกตามฟอร์มนั่นแหละ พูดไปกระไรมีหมูแพงเหตุจากโรคระบาดตั้งแต่ปีที่แล้วแต่เกษตรเออระเหยลอยชายนั่นส่วนหนึ่ง การเมืองที่มุ่งล้มรัฐบาลฉวยโอกาสกระแทกผสมอีกส่วนหนึ่งคุณจุรินทร์นอกจากเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วยังเป็นผู้กำกับดูแลกระทรวงเกษตรที่เลขาพรรคท่านคือนายเฉลิมชัยเป็นรัฐมนตรีเกษตรด้วยเรียกว่างานนี้โบยใครไม่ได้เลยเกษตรผู้ผลิตพาณิชย์ผู้ขายรายการนี้เลิกปิดทองหลังพระได้แล้วมาปิดหน้าพระให้ชาวบ้านเขาดูเถอะ จะเห็นเป็นของจริงว่าปิดเป็นไหมเพราะได้ยินแค่ราคาคุยจนขี้หูแข็งเป็นแผ่นลองเพลแล้วก็รู้นี่ว่าวงจรผู้เลี้ยงผู้ค้าหมูหมอโรคหมูผู้ตรวจตรารวมทั้งกลไกสอดแทรกราคาตลาดเฉพาะหน้าเฉพาะกิจเพื่อพาณิชย์จิตวิทยาคือแบบไหนใครบ้างที่จะมานั่งโต๊ะพูดจาตกลงกันรีบรีบทำซะ แล้วเจ้ากระทรวงทั้งสองรีบเอาหน้าออกมารับเกี้ยรับก้อนอิฐซะเชื้อปะทะจะได้คลายการสุมไฟสุมฟืนจากสื่อแนวขยายจะได้เบนไปเรื่องใหม่ๆมาให้หายเอียนกันบ้างชอบมีอำนาจควบคุมกันนักแต่พอมีปัญหา ไหนล่ะอำนาจนั้น คนจะเป็นกัปตันเครื่องบินน่ะเขาไม่ได้วัดจากรูปถ่ายแอคชั่นหน้าแป้นมาอวดแต่เขาวัดตอนเอาเครื่องขึ้นเครื่องลงต่างหากนี่ถ้านายกเข้าไปเอาเครื่องลงคำที่ต้องตามมาแน่คือนายกล้วงลูกแต่บางทีล้วงจำเป็นกว่าปล่อยกระแทกรันเวย์ตายทั้งลำนี่ก็ยังดีนะที่กระทรวงพลังงานนายกุศลิศสมบัติสิริปลัดในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานแถลงเย็นวานสิบเอ็ดมกราให้ตรึงราคาก๊าซหุงต้มไว้ที่สามร้อยสิบแปดบาทต่อถังสิบห้ากิโลกรัมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกห้าไม่งั้นแล้วก็ชาวบ้านยิ่งโกรธควันออกหูด้วยคงได้ชาปนกิจรัฐบาลกันแน่ระยะนี้หน้าหนาวแต่กลับร้อนประหลอดแตกหลายเรื่องหลายราวประดังประเดบรรยากาศบ้านเมืองกำลังจะเข้าที่พอจะทำมาหากินกันได้อ้าวโอมิครอนมาซะอีกแล้ว ที่จะดีกลับดอยไปอีกรมเสียแล้วปีเสือพี่หมูดันมาแพงกิโลละสองร้อยห้าสิบเข้าไปอีกชาวบ้านร้านค้าร้านขายสื่อโวยระดับเก้าริกเตอร์ ตึกรามบ้านช่องทั่วไปไม่สั่นไหวเท่าไหร่หรอกแต่เฉพาะที่ทำเนียบแทบถล่มพูดถึงโรคระบาดถึงตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงบ่นซักแอะว่าวัคซีนไม่พอวัคซีนขาดแคลนรัฐบาลไม่มีวัคซีนให้ประชาชนเลือกไทยเป็นอันดับต้นๆของโลกและอันดับหนึ่งของอาเซียนด้วยซ้ำมั้งที่ฉีดเกินหนึ่งร้อยล้านโดสประชากรกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดกันทั่วๆที่ยังไม่ได้ฉีดเพราะไม่มาฉีดเอง เลยเข็มสองไปบูสเตอร์เข็มสามกันแล้วหลายล้านคนผมยังเอากับเขาด้วยไปจิ้มเข็มสามที่เม็ดปาร์คย่านคลองเตยจะเอายี่ห้ออะไรล่ะทั้งไฟเซอร์โมเดอร์นามีฉลองศรัทธาทุกยี่ห้อเขาเพียบพร้อมบริการน่ารักเป็นระบบระเบียบเห็นคนเข้าคิวแล้วอดนึกถึงรัฐมนตรีอนุทินเจ้าของวาทะมีให้ฉีดเต็มแขนสองแขนไม่ได้จริงของท่านครับยอมรับเรื่องวัคซีนเรื่องไวรัสโควิดระบาดการสาธารณสุขภายใต้การบริหารของท่านเอาอยู่สมราคาคุย การดูรายงานโควิดประจำวันนั้นอยากจะบอกว่าถึงตอนนี้ไม่ต้องไปเน้นดูว่าวันนี้มีคนติดเท่าไหร่แล้วล่ะให้ดูว่าวันนี้มีคนเสียชีวิตเท่าไหร่เป็นเกณฑ์จะถูกกว่าคือตอนนี้ยอดติดรายใหม่จะขึ้นไปเป็นหมื่นก็ไม่ต้องตกใจต่อให้สองหมื่นสามหมื่นก็ช่างมันขอให้ยอดตายอย่างขึ้นก็แล้วกันให้อยู่ ในระดับไม่เกินยี่สิบคนต่อวันคงที่อย่างนี้ไปเรื่อยๆถึงเมษาคนไทยปลดกำไล อี เอ็ม โควิดออกไปจากชีวิตประจำวันได้เลยยิ่งฉีดสองเข็มทั่วหน้ากันแล้วพัฒนาเข้าเข็มที่สามที่สี่พรึบพรับแบบนี้ด้วยแล้วโอมิครอนก็คือมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่กายไม่ต่างหวัดยุคใหม่เป็นได้หายได้ไม่ตายแล แปลงความกลัวเป็นความไม่ประมาทแค่สวมแมสแต่และแต่แต่ไปได้สบายๆทุกๆที่ลุงยงหรือสาธารณสุขไม่ได้บอกแต่ผมบอกเองนี่เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบความรับผิดชอบของผู้บริหารที่เห็นได้ชัดตลอดสองปีกว่านายอนุทินในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขนางทาสว่ารองรับร้อยอารมณ์คุณหลวงสุดโหดแล้วรัฐมนตรีอนุทินตอนขาดแคลนวัคซีนยังโดนหนักกว่าแต่ท่านเผชิญหน้าเผชิญปัญหาชาวบ้านกระแทกมาบ้างรัฐมนตรีอนุทินกระแทกกลับบ้างตามประสา ที่บอกว่าเครียดกันทุกฝ่ายลงท้ายสาธารณสุขของคุณอนุทินชนะมาช้าแต่มาชัวร์ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนไทยต้องได้ฉีดครบหนึ่งร้อยล้านโดสก็ครบจริงๆเสี่ยหนูทำได้ตามสัญญานี่ก็วาระจรของปัญหาจากภูมิใจไทยเวียนมาถึงประชาธิปัตย์เรื่องหมูเป็นโรคทำให้หมูแพงสารพัดสินค้าขึ้นราคาพรึบพรับเป็นโอกาสโชว์กึ๋นการบริหารปัญหานะไม่ใช่โชว์การหลบปัญหาการแก้รัฐธรรมนูญเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบที่ประชาธิปัตย์ภูมิใจน่ะมันไม่ใช่ผลงานเพื่อปากท้องชาวบ้านอย่างที่เขาเข้าใจหรอกจะบอกให้นี่เป็นสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ให้ได้คิดโดยเฉพาะคนจากพรรคประชาธิปัตย์ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของพาณิชย์ในเรื่องของเกษตรในเวลาที่สินค้านั้นต่างพาเหรดกันขึ้นราคาชาวบ้านร้องระอากันไปทั่วเนี่ยนะครับเพราะว่าเวลานี้หยิบจับอะไรมันก็แพงไปเสียหมดไม่ใช่เฉพาะหมูแต่ว่าสินค้าแทบจะทุกชนิดแพงหมดแบบนี้เนี่ยครับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รวมถึงกำกับดูแลในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคนั่งบริหารจัดการอยู่นั้นจะแก้ปัญหานี้อย่างไรหรือจะหรือจะปล่อยให้แรงกระแทกทั้งหมดนั้นเนี่ยครับไปโหมกระหน่ำใส่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้ารัฐบาลหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยครับก็ปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อชาวบ้านทนไม่ได้สุดท้ายรัฐบาลก็ล่มกันไปแล้วก็เลือกตั้งใหม่กลับมาก็ว่ากันใหม่อีกระลอกจะให้เป็นอย่างนั้นหรือไม่อย่างไรก็ตามดูครับการเมืองก็ร้อนแรงการบ้านก็ร้อนแรงเรื่องราวสินค้าราคาแพงก็ร้อนแรงไม่แพ้กันดังนั้นอยู่ที่ว่าเวลานี้รัฐบาลนั้นจะบริหารจัดการอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องของการที่จะมาแก้รัฐธรรมนูญจากบัตรหนึ่งใบเป็นบัตรสองใบที่ประชาธิปัตย์ภูมิใจนักหนาครับ